สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีธนูทุกคนทุกท่านนะคะ สู่ Tarot Therapy by Tey นะคะ วันนี้ค่ะเรามาเช็คพลังงานภาพรวมของชาวราศีธนู ในช่วงปักหลังเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะคะ เพื่อนๆชาวราศีธนูค่ะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ การแบ่งตารางราศีของช่องเราจะอ้างอิงตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะรับชมด้วยการอ้างอิงตามโหราศาสตร์ไทย ลัคนาราศี ดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ ก็ทำได้ตามสะดวกเลยนะคะ อย่างไรก็แล้วแต่ค่ะ มันเป็นเพียงแค่พลังงานภาพรวมเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็รับชมกันด้วยการใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ เรามาเริ่มต้นกันนะคะ ในส่วนของ Moonology ค่ะ ขอดูว่าไพ่ Moonology นะคะ อยากจะสื่อสารอะไรกับชาวราศีธนู ในช่วงของปักหลังเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกห้า นี้นะคะ ไพ่ Moonology บอกว่า it's time to take action ค่ะ สำหรับชาวราศีธนูนะคะ ชัดเจนมากๆเลยค่ะ ว่าปักหลังเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ คุณจะต้องมีการวางแผนชีวิตนะคะ เพื่อก้าวข้ามผ่านการไปเป็นนายตัวเองค่ะ การเริ่มต้นทำสิ่งใหม่นะคะ อะไรก็ตามนะคะ ที่คุณเคยวางแผนเอาไว้ในใจนะคะ หรือจดบันทึกเอาไว้นะคะ ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่คุณจะต้องลงมือทำนะคะ แล้วสิ่งสิ่งนี้ค่ะ มันจะผลักดันนะคะ ทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ เป็นผู้นำนะคะ ในองค์กร ในหน่วยงานนะคะหรือแม้กระทั่งการเป็นนายตัวเองก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ มาดูกันนะคะ ในส่วนของการพยากรณ์ด้วยไพ่ทาโร่ค่ะ มาเริ่มต้นกันใน ส่วนแรกเลยนะคะว่า สิ่งที่ผ่านมาสำหรับชาวราศีธนูนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณบ้าง King of Cups ค่ะ แล้วก็ Six of Cups โอ้โห โดดเด่นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เอ่อ เตยคิดว่าตัวคุณเนี่ยน่าจะมีความรู้สึกผูกพันนะคะ กับใครคนใดคนหนึ่งในอดีตนะคะ มีความรู้สึกดีๆค่ะ เอิ่ม อาจจะเป็นโอกาสนะคะ ที่จากคนที่เคยอยู่ใน comfort zone เป็น friend zone กันมานะคะ ในช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะมีการได้พูดคุยแล้วก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ หรือบางคนบางท่านนะคะ อาจจะมีการย้อนอดีตค่ะ คิดถึงคนรักเก่านะคะ มีคนรักเก่าย้อนกลับเข้ามานะคะ เอ่อ มีการพูดคุยนะคะ มีการปรับเปลี่ยนทัศนคตินะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์กันมากขึ้น ก็ทำให้ตัวคุณเนี่ยมีความสุขในด้านความสัมพันธ์มากขึ้น หรือบางคนบางท่านไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้มีเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ก็มีโอกาสค่ะที่ตัวคุณนะคะ จะได้รับความช่วยเหลือค่ะ การ support ที่ดี กำลังใจที่ดี จากเพื่อนจากกัลยาณมิตรนะคะ ให้โอกาสคุณในเรื่องของสิ่งที่คุณต้องการนะคะ อย่างเช่น โอกาสทางด้านการงาน หรือ connection หรือการเงินนะคะ ก็ เรียกได้ว่าราศีธนูอ่ะช่วงช่วงที่ผ่านมาก็เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคุณมากเลยทีเดียวนะคะ โอเค เรามาดูกันในส่วนของแนวโน้มนะคะที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูในช่วงปักหลัง เดือนพฤศจิกายน สองห้าหกห้า ค่ะ ด้านการงานการเงินของคุณนะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะ ว้าว The Star นะคะ Ace of Cups นะคะ แล้วก็ The Sun ค่ะ โอ้โห คุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ เป็นประสบการณ์ใหม่ เป็นโอกาสใหม่ๆทางด้านการงานนะคะ ทำธุรกิจเสริม การเริ่มต้นงานใหม่ โดดเด่นมากในเรื่องของงานออนไลน์และในเรื่องของการสื่อสาร การขายตัวตนนะคะ การปรับรูปลักษณ์นะคะของหน้าตานะคะ บุคลิกภาพของตัวเองนะคะ แล้วสิ่งสิ่งนี้เนี่ยมันผลักดันให้ตัวคุณเนี่ย มีความโดดเด่นในเรื่องของสายงานที่คุณทำอยู่นะคะมีการโกออนไลน์มากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะยิ่งถ้าใครนะคะที่ทำงานในสายงานออนไลน์อยู่แล้วเนี่ยปังมากขึ้นไปอีกนะคะสำหรับ ใครที่ยังไม่เคยลองในส่วนของงานออนไลน์เนี่ยลองดูได้นะคะ เพราะว่าสิ่งสิ่งนี้มันจะช่วยทำให้ธุรกิจการงานของคุณเนี่ยไปได้ไกลมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะนะคะ ใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเรียนต่อโอกาสใหม่ๆนะคะ จากการเดินทางไกลนะคะกำลังจะเกิดขึ้นแล้วกับ กับชาวราศีธนูในปักนี้นะคะ ธุรกิจเสริมปังค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินก็สดใสเช่นกันนะคะ เตยมองว่าคุณจะมีโอกาสได้งานเสริมได้เงินเสริมได้เงินพิเศษมากขึ้นนะคะ ใครที่รอคอยเงินโบนัสนะคะ มีโอกาสแล้วนะคะ มีข่าวดีมาถึงคุณแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวคุณเนี่ยในตอนนี้มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ใช้เสน่ห์ตรงนี้นะคะของคุณให้เป็นประโยชน์นะคะ ในการที่จะ present งานนะคะ การเจรจาติดต่อสื่อสารกับลูกค้าลูกน้องเจ้านายนะคะใช้เวลาตรงนี้กอบโกยให้เต็มที่นะคะ คุณจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็ไปได้ไกลมากกว่าที่คุณคาดคิดด้วยซ้ำนะคะโหช่วงนี้เป็นช่วงที่ดวงของชาวราศีธนูเนี่ยเปิดมากๆเลยนะคะ สดใสทั้งในเรื่องของการงานการเงินเลยนะคะ โอเค มาดูกันในส่วนของความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่านะคะ ด้านความรักความสัมพันธ์ของคนโสดชาวราศีธนูค่ะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน Three of Cups ค่ะ King of Pentacles นะคะ แล้วก็ Eight of Wands ค่ะ ช่วงนี้เสน่ห์แรงเป็นพิเศษนะคะ อย่างที่บอกไปนะ โดดเด่นทั้งในเรื่องของการงานแล้วก็เสน่ห์นะคะเอ่อตอนนี้เตยมองว่าตัวคุณชาวราศีธนูเนี่ยไม่ได้คิดมากนะคะ ในเรื่องของการที่จะมีความรักหรือมีคอมมิชเมนต์มีแฟนนะคะ แต่ว่ามันก็ช่วยไม่ได้นะคะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นของคุณนะคะ การที่คุณน่ะเดินทางไปพบไปเจอสังคมใหม่ๆนะคะ จากการทำงานนะคะ หรือปาร์ตี้สังสรรค์เนี่ย มันก็ทำให้ตัวคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เจอนะคะ ใครหลายๆคนมากหน้าหลายตาเลยแหละนะคะ แล้วก็ ทุกคนก็ให้ความสนใจคุณเป็นอย่างดีด้วยนะคะ ด้วยบุคลิกนะคะ ด้วย ความมีเสน่ห์ของตัวคุณเนี่ยแหละนะคะ มันทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะอยากมีคนอยากจะทำ ทำความรู้จักเรียนรู้คุณนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ค่ะ ก็เป็นช่วงขาขาขึ้นของคุณในด้านความรักอีกเช่นกันนะคะ ถ้าใครอยากจะลองคุย อยากจะลองเปิดใจ อยากจะเรียนรู้ทำความรู้จักหรือไปเดทกับใครนะคะ ก็ลองได้เลยนะคะ คนคนนี้นะคะ มี มีเขาเรียกว่ามี potential นะคะ ที่จะสามารถพัฒนาไปได้ในระยะยาวด้วยนะคะ คนที่เข้ามากับคุณในช่วงนี้นะคะ แต่เตยมองว่าไม่จำเป็นต้องรีบร้อนที่จะด่วนตัดสินใจในเรื่องของ commitment นะคะ ดูไปก่อนได้นะคะ ดูในเรื่องของการกระทำนะคะ ความสม่ำเสมอค่ะ ว่าเขามีให้คุณมากน้อยแค่ไหนนะคะ อืม ประมาณนี้นะ มาดูกันในส่วนของความสัมพันธ์ของคนมีคู่กันบ้างนะคะ สำหรับชาวราศีธนูนะคะ ในช่วงปักหลังเดือนพฤศจิกายนนะคะ ความรักของคนมีคู่ค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้โห Ten of Cups ค่ะ Nine of Wands นะคะ แล้วก็ Judgment ค่ะ โอ้โห ค่ะ ขึ้นจริงๆนะคะ สำหรับชาวราศีธนูนะ ในเรื่องของคนที่มีคู่นะคะ ความสัมพันธ์นะคะ แน่นแฟ้นมากนะคะ ทางจิตใจนะคะ คุณทั้งคู่เนี่ย มีคอมมิตเมนต์ที่ชัดเจนนะคะ และในด้านของความรู้สึกเนี่ย ก็เป็นความผูกพันกันที่มีมาอย่างยาวนานและลึกซึ้งนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ระยะทางนะคะ ที่เข้ามาเป็นอุปสรรคกับความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ตัวคุณและเขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรู้สึกที่มีให้ต่อกันและกันเลยนะคะ ยังคงมีความชัดเจนอยู่ แล้วก็มีเรื่องของการสื่อสารที่ดี เปิดอกคุยกันมากขึ้นด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการตัดสินใจค่ะ ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นการมั่นหมาย การเปิดตัวให้สังคมได้รับรู้มากขึ้นหรือพบผู้หลักผู้ใหญ่ของแต่ละฝ่ายนะคะ บางคนบางท่านเนี่ยอาจจะมีการพูดคุยถึงการที่จะมั่นหมายแต่งงานกันเลยทีเดียวนะคะ ใครที่แต่งงานกันแล้วก็อาจจะมีการอยากจะสร้างครอบครัวให้สมบูรณ์มากขึ้นด้วยนะคะ ในปักนี้เนี่ยเตยมองว่าเป็นขาขึ้นสำหรับชาวราศีธนูในทุกด้านเลยทีเดียวค่ะ ไหนเรามาต่อกันในส่วนของอุ๊ยวิธีทำบุญเสริมดวงนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ จากที่ปังไปแล้วก็จะได้ปังมากขึ้นไปอีกนะคะ ขอคำแนะนำในเรื่องของวิธีการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีธนูในปักนี้นะคะ Justice ค่ะ แล้วก็ Four of Pentacles นะคะ ถ้าใครอยากจะขอพรนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานหรือการเงินนะคะ ลองขอกับพระแม่สรัสวตีนะคะเอ่อย่าโมนะคะ ใครอยู่โคราชเนี่ยก็ไปไหว้ย่าโมกันได้เลยนะคะเอ่อพระเจ้าตากสินนะคะ หรือเทพกวนอูนะคะ หรือว่าพระแม่อุมาก็ได้นะคะ สายดุนิดนึงนะคะ สายปัญญา สายเอ่อ เรื่องของนักรบอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยขจัดอุปสรรคต่างๆที่ คุณมีให้ราบรื่นยิ่งขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานการเงิน ใครที่มีคดีความนะคะ สามารถที่จะขอพรในเรื่องนี้ได้ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ชีวิตก็จะราบรื่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการทำบุญทำทานนะคะ หยอดตู้ค่าน้ำค่าไฟตามวัดนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่คุณสามารถทำได้นะคะ โดยที่ไม่จำกัดในเรื่องของทุนทรัพย์ด้วยนะคะ ห้าบาทสิบบาททำได้หมดนะคะ แล้วก็อย่าลืมด้วยนะคะ ที่จะแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรของตัวคุณด้วยนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีและเป็นสิริมงคลกับตัวคุณนะคะ มาปิดท้ายกันนะคะ ในส่วนของ เลขมงคลเลขนำโชคให้กับชาวราศีธนูในปักหลังเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกห้า ค่ะ Eight of Swords นะคะ แล้วก็ Page of Wands นะคะ หมายเลขแปดนะคะ หมายเลขหนึ่งนะคะ หรือศูนย์แปดนะคะ หรือศูนย์แปดหนึ่งนะคะ มาค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ ในส่วนของอุปสรรคขวากหนามต่างๆนะคะ จะค่อยๆถูกกำจัดไปนะคะ ทีละสเต็ปนะคะ ใครที่อยากจะเปลี่ยนเลขท้ายนะคะ ไลน์ นะคะ หรือจาก ไอ ดี อะไรก็แล้วแต่ หรือจะอยากจะเปลี่ยน password นะคะ ก็ใช้ได้นะคะ ในเลขแปดและเลขหนึ่ง หรือศูนย์แปดหนึ่งค่ะ เรามาดูกันในส่วนของไพ่ Angel Answer กันบ้างดีกว่านะคะ ปิดท้ายกับการพยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้นะ เรามาดูกันว่าไพ่ Angel Answer อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธนู ในช่วงของปักหลังเดือนพฤศจิกายนค่ะ ไพ่บอกกับคุณว่า within the next few weeks ค่ะ สิ่งที่คุณรอคอยค่ะ คุณคาดหวังอะไรอยู่ในเรื่องของความสำเร็จการงานการเงินคดีความอะไรต่างๆ หรือแม้กระทั่งความรักนะคะ มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วค่ะ ในไม่ช้าไม่นานนี้ละค่ะ ในปักหลังเดือนพฤศจิกายนนี้แหละค่ะนะคะ คุณจะเห็นผลลัพธ์ของมันแล้วนะคะ ภายใน สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้าค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ในสิ่งที่คุณมุ่งหวังแน่นอนสำหรับชาวราศีธนูค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีธนูทุกคนทุกท่านนะคะ แล้วก็สุขสันต์วันเกิดล่วงหน้าไว้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ทุกๆการ subscribe นะคะ คอมเมนต์ แล้วก็การกดไลค์ของเพื่อนๆนะคะ ฝากติดตามนะคะ Tarot Therapy เตยจะพยายามจัดสรรตารางเวลานะคะ เพื่อที่จะมาทำคลิปดีๆให้กับเพื่อนๆอีกนะคะ อย่างต่อเนื่องนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยว่า ในช่วงก่อนหน้านี้อาจจะไม่ว่างที่จะมาทำจริงๆนะคะ ขออภัยด้วยนะคะค่ะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ